ก็ก็ต้องการได้รับการดูแลจากพี่น้องตรงนี้นะครับแต่ก็ให้พี่น้องให้ความร่วมมือเขา เพื่อจะความเป็น อำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับแต่เนี้ยอย่างเช่น แต่ก็น้ำต่างตามได้เราก็แนะนำไปก็ได้นะครับแล้วก็เหมือนเดิมทำความสะอาดบริเวณหน้าบ้านตัวเองแล้วก็นอกต่างๆเลยตรงนี้เราคุณแนะนำก็พี่น้องจะคิดว่าช่วยช่วยกันนิดนะครับ แต่ก็เดี๋ยวจองมาปีได้ปีได้บ้างไหม
เป็นบ้านของเด็กเลยครับ สื่อเงี้ยแล้วว่า วันเรามีด้านนี้สำคัญในที่ ต่างๆต่าง ที่เราก็เกิดว่าเป็น เป็นตอนจำได้ก็วัดจากตัวมันพัทลุงนะครับ แต่ก็เอเรียก็คือเวลานักท่องเที่ยวมา ก็มาก็มาเข้าไปนะครับไม่ได้มีการ แวะเพื่อที่จะสร้างรายได้แบบคนเราเงินจากกระเป๋าของนักท่องเที่ยวเนี่ย ไม่ได้เอามาจากกระเป๋าคนเลย การการ ผมคุยกับอาจารย์ที่เรา เรื่องเราทำเรื่องนี้ นักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยที่เขาได้อยู่กับเราเดินทางแล้วก็มีการทำได้แต่เขาก็ ก็ คิดไปคิดมาก็ มาตอบก็อยู่ตรงก่อน เราลองมาทำรถ ATV ให้เช้า ถึงวันนี้ตั้งแต่วันนี้ ในต้นน้องที่เขาข้าง เขาก็นั่งอยู่กัน เมื่อก่อนที่เขาข้าง เราไม่ไกลแต่รู้จักอะไรนะเขาข้างก็รู้จักตัว จัดจ้านอะไรนะ ก็เลย พอเดี๋ยวนี้เนี่ยเขารู้จักในนาม ATV ใช่ไหมไม่รู้จักหมด เลยว่า ถ้าเราทำตรงนี้ได้เนี่ยเขาจะมีเราเนี่ยแต่เขาเด็กไม่ได้ชื่อ เลยมีคนดังที่เขาจะมีกันมากแล้วก็เนี่ยเปิดเปิดตู้ไปของหมดของการแล้วก็ เดี๋ยวนะมีประมาณแบบห้าข้อครับข้อที่หนึ่งก็คือเปิดเครื่องตัดเกี่ยวเชิญวัฒนธรรมเกี่ยวกับตั้ง ในพื้นที่เมืองเขาใจวี ก็สองเพื่อสร้างรายได้และกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับชุมชน โดยอนาคตอาจจะมีการ จัดตั้งตลาดนัดชุมชนก็อาจจะเป็นตลาดเย็นในต้นอาจารย์ทาง แล้วก็สร้างเพื่อให้ชุมชนมีบทบาทในการพัฒนาและบริหารแหล่งท่องเที่ยว ไม่มีให้ จัดการนะครับ ลองซีอนุรักษ์และเพื่อเป็นพวกทำการทางธรรมชาติพวกเหมือนเก่าใจดีนะครับ เพื่อพัฒนาให้กับท่องเที่ยวที่ปลอดภัยสนุกสนานและของอย่างยิ่ง เดี๋ยวไอ้นี้นะ ย่านถึงวัน วันตก ทางเกมของแต่ว่าเป็นยาในเป็นเรื่อง
เดี๋ยว ตอนนี้ตอนนี้กับตั้งเกิดว่าการท่องเที่ยวเนี่ยมันติดตลาดขึ้นมาเนี่ยมันจะมีผลต่อ ผลโมเดล ล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับ สินค้าในหมู่บ้านในค่ายแน่นอนรอถ้าว่าเข้ากลางนะครับเข้ากลางอย่างนี้เขามีหกร้อยคัน หกร้อยคันจะพอเวลาเจ้าอาทิตย์เงินเข้าในบ้านบอก พี ที วีเนี่ยอยู่ประมาณวันละสองล้านนะครับ สองล้านมันไม่จะยิ่ง ซึ่งการในเงินเข้าในเนี้ยวันเช้ากลางเราไม่ต้องถึงกันนะครับร้อยในวันตั้งปีได้นะ นะครับตัวเดียว เดี๋ยวเราจะ ต่อไปครับปีท่านเองอาจจะทำตลาดชุมชนคือได้ไหนนะ เราก็ จะตั้งคณะกรรมการก็เรียกว่าคณะทำงานนักเนี่ยจะการที่กาจะไปได้ที่นั่นการกลุ่ม คือหนึ่งต้องมองคน ในหมู่นึงเนี่ยพาไปก่อนของประเทศบ้านของคนหนึ่งหมู่นึงพาไปก่อนหมู่นึงของผู้เสียตรงนี้จะต้องก้าวไปก่อนนะครับ เป็นอันดับเองเราก็เลยจะต้องมีการทำงานนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดต่อไปนักท่องเที่ยวมาขึ้นเนี่ยเพื่อจะท่านจะมี เขาเรียกว่าท่องเที่ยวใต้มือด้วย ซึ่งเราจะ ก็บอกต่อไปผมมาคิดที่เนี่ยสุดมาเกี่ยวกับแค่ที่คุณมันยังเอาคนมาไปวัดเป้า ไปไปใต้รักเมืองไปไหว้ตามเวียนเนี่ยเราจะมีใต้ดอกไม้ บริจาค เนี่ย ก็จะนำเข้าของบานแต่ว่าผู้ยา ออกทางไปที่คุณเล่นเยอะไม่ได้มันเป็นของส่วนตัว ผมก็จะลองจัดตั้ง คณะทำงานขึ้นมา หนึ่งหนึ่งรุ่นนะครับแต่เราก็จะมากัดด้านคนกันขึ้นมาวันนี้ อันนี้คือตามใบก่อน นะครับตามใบก่อน บอกว่าอนาคตข้างหน้าก็คือความติดขึ้นมาในผู้มองเลยว่าน่าจะติดตามเปอร์เซ็นต์นี้นะครับเพราะว่ามันเกณฑ์เรื่องกัน นะครับพวกเราอ้างจากเมืองเกณฑ์โลก พวกล่างพวกไหลยาบานเราไปร่างที่โลกมันไปถึงที่บ้านเราเนี่ย เขาได้ภาษาแล้วเขาคือสุดยอดเพราะตอนนี้นะครับคือมันนาครับจุดนี้มีชีวิตมันน่าคนเดียวและระยะทางมันน่าจะ
คือเรื่องประมาณเลยครั้งก็ข้ามก็ข้ามก็มาดีก็ว่าเก็บด้วยว่า
อ่าใช่ครับใช่ไหมมี
ต้องเดียวแล้ว
เราอะไรว่าเป็นระยะทาง
ต้องต้องเดียว
ใช่
ครับ
ไม่ไม่คือคือบอกเราบอกเขา
จากจากจากเดียวไป คน
บอกพวกเราอะไรประมาณนี้
คนนั้นรวมที่คนเดียวรวม
ก็ก็จริงๆเลยต้องเราจุดนี้นะวันนั้นผู้ปัดไปไปที่ที่กิโลที่ราคาที่เขาโปรเลยผู้บอกมันไม่เป็นเลยผู้ปูจีโลมันขึ้นไปได้เลย ทีนี้ปั้นเลยให้เขาที่ปั้นเลยนะครับเขาว่าโรคคนมันปั้นอะไรครับ บ้านเราเป็นคือออกไม่ได้ เพื่อดึงดูลูกค้าก่อนราคานี้ก่อนไอ้คนในก้าวมันมีผู้นึกแกงมา ต่อไปร้านค้าก็ได้ดีขึ้นห้องก็ได้ดีขึ้นที่ต่างที่ต่างต่างก็บอกมันติดขึ้นมาจริงๆรอยจะเปิดตลาดกลุ่มตรงนั้นขึ้นมาแต่การติดต่อเดียวว่าต้องเร่งกัน สักกลุ่มหนึ่งก่อนเราทำอะไรพี่นะครับให้คนข้ามมายืนแต่ไอ้การที่เราย้ายเข้าเดี๋ยวเราต้องเปิดการประชาสัมพันธ์ด้วยตรงนี้ไปจน ลูกฟีดลูกไรกันเดี๋ยวมีเพื่อนตามตามเพื่อนกันรอยพุ่น เราพูดไปรอยพุ่นแต่เพื่อนเนี่ยแต่รอยพุ่นนั้นมันแค่มากมายมาท่านมันจะกระจายออกไปเองนะครับ แต่การอยู่ที่ทำการเงินการท่องเที่ยวมากเนี่ย ช่วยกันดูแลนิด นะครับ ช่วยกันเป็นรูปเป็นตาแล้วอย่างเช่นความปลอดภัยได้ทุกอย่าง เราก็ต้องดูแลเขาด้วย ไม่อยากบอกเขามาเนี่ยก็ไม่มั่นใจพี่น้องถึงมาเนี่ยก็ความตัวรู้ตัวนี้เราต้องตั้งความมั่นใจให้นักท่องเที่ยวในการมาเนี่ยเขากลับบ้านโดยสวัสดิภาพขับรถตามปลอดภัยนะครับตรงนี้ครับ อาจจะบางที่เวลาเกิดติดมันจริงมันอาจจะมีเชี่ยงบ้าง นู้นอาจจะมีรถติดเล็กน้อยแต่เดี๋ยวเราต้องพิจารณากับตัวมันไหมครับเพื่อจะให้เศรษฐกิจ ของชุมชนเราเนี่ยดีขึ้นนะครับ
ที่ แล้วก็โรยนะครับ เอ ที วี นะเมืองเก่าชัยบุรีนะครับแห่งคาเฟ่นะ ตรงนี้เกิดมากแบบผมต้องเมื่อน้องตองดีต้องเมื่อน้องตองดี อาจารย์รักทาง อาจารย์รักกับน้องตองเอาสิ่งดีๆกิจกรรมดีๆมาให้พวกเรานี่แบบมันสุดยอดจริงๆนะพี่น้องเราคิดเลยว่าถ้ากิจกรรมตรงนี้เกิดขึ้นนี่ครับ ชุมชนได้อะไรบ้าง นะครับชุมชนได้อะไรบ้างนะครับเม็ดเอิ้นที่ลงมานี่กับมันก็กล้ามนี้ เดือนละ
วันวัน
วันละสองล้าน นะครับ
ยอดที่ไหน
ธรรมดากับธุรกิจเราก็มีกำไร นะครับธุรกิจก็มีกำไรปกติของเขาแต่ว่าส่วนที่จะบานได้รับนะครับจากสองล้านนั้นนะครับก็มาคนหนึ่งกับคนซื้อของรอยนี่ ถ้าว่าเป็นพันคนแต่ได้แล้ว อ่านี่ครับมันก็กระจายมาให้ชุมชนนะครับเมื่อเศรษฐกิจชุมชนพุ่งเวียนนะครับมีระบาดตรงนี้ เนี่ยนะครับคือสำคัญที่สุดนะครับป้องหนังนักในร้านก็ปูนึ่งนี่ครับไปกัน ผู้มาสอนปูนึ่งในร้านประมาณที่ร้านเด็กรถเป็น ร้านเราเป็นสิบร้าน นะไอ้ได้เลยพี่ นะถ้าว่ากิจกรรมการท่องเที่ยวมันเสริมนะมันมุ่นขึ้นมานี่แบบแต่ว่าที่วันนี้มันต้องมาไปโทษ ไปตาซ่านนะครับ เรือกระดองเรารู้จักมาแค่เลยเรือกระดอง กระดองตี ปากตะโก้นะครับอ่า ต้องสร้างเบาได้นะครับนักท่องเที่ยวมานี่ครับวันละร้อยสองร้อยสามร้อย นะ อาจารย์พระกับลุงเจ้ามาพี่โต๊ดไปพูดคุยได้ไหมเราเป็นภาคีเครือข่ายรวมกันเพื่อพัฒนาเรื่องท่องเที่ยวให้กับในเมืองชัยบุรีเมืองตำบลชัยบุรีเนี่ยให้มันเติบโตให้มันยั่งยืน แล้วก็ที่กิจกรรมและไล่กิจกรรมนะครับอย่างนั้นมานี่เพราะว่า ATV นะครับหลังที่ก็มาจากจังนี่หลังที่ก็มาจากที่อ่ะแต่ถ้าเรามีเรือกระดงเรามีสำเภาไทยเรามีร้านอาหารที่ว่าขึ้นชื่อของ ตำบลชัยบุรี นะกิจกรรมและกิจกรรมนะครับก็ต้องยอมว่าเรามีเจดีย์เรามีปอนะเรามีสร้างนักเมืองนะครับสร้างนักเมืองนี้อย่างน้อยจะต้องมีคนดูแลต่อไปนะครับจังมันอะไรสร้างต่อเรื่องกันมานะบอกว่าเป็นท่อนะ จะยกหัวนะครับคุณที่มีตำแหน่งมียศเนี่ยเดินได้เดินยกเดินกัน มาเพื่อนคนนั้นนะคนที่แบบ พอได้คนหนึ่งใช่ไหมคนนั้นจะได้ไปกับปืนเก้ามันกระดำนะเมื่อไหร่ก็นี่ครับ ไอ้นี่ก็เหมือนกันพวกเราต้องคิดนะครับผมคิดว่า สิ่งที่น้องจอมคิดนี่แบบ คิดเผื่อ อยู่ตรงนี้โตมาเนี่ย แต่อีกสิ่งนึงที่คิดเพื่อคิดเผื่อชุมชนถ้าพวกเรานี่รักกัน นะตั้งร้านแบบตั้งตั้งธุรกิจต้องคิดในบาธุรกิจเราชุมชนต้องคิดให้เราในเรื่องของรายได้ชุมเวียนจุดตรงนี้นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ผมคิดว่า ว่านี้ก็ยังตั้งกรรมการเลย ตั้งกรรมการเป็นในต้นจงเดียว อาพิยาดิคือ ไปเรียน ยองไกจะเรื่องอะไรที่กับของไกนี่ได้คนนี้เดี๋ยวมาเพราะมัน พนังในของป้องกันกรรมการตัวตั้งเกลือนนั่นก็เป็นเป็นเป็น เป็นตัวแทนชุมชนนะครับเพื่อมาประมาณรวมกับพวกเรากับชุมชนกับนะเพื่อให้เกิดความยั่งยืนอย่างหนึ่งในการย้ายพวกเราที่ต่างปี นะครับชุมชนจะต้องคิดบ้างสิ่งไหนที่มันมัน มันก็ต้องชุมชนก็ต้องถ้าตอนหมายพวกเราพวกเราก็ต้องปรับต้องต้องเปลี่ยนทางเข้ากับชุมชนนะครับปัจจุบันเป็นเกิดว่าเป็น คน นะ ดังใหม่ๆคนที่มีกิจกรรมเอ็นดีวีบ้านมันก็ต้องมีส้นอยู่แล้วครับมีต้นหมายอยู่แล้ว อีกเคยคนเดียว ไอ้ด้วยนะครับ ไอ้ด้วยเราก็มีครับ ยอมจะพื้นที่พื้นที่อ่าไม่รักพี่พวกเรา นี่อะไรรักหรือ นี่ไงก็ดีนี่ ไง เยอะ เบียร์ เอาเบียร์บางอ้วน เบียร์ไม้แมว ไม่ยากไม่ยาก เอาแค่ไหวเป็นคนไหนที่ยากของคุณที่ครับถ้าเราต้องการอะไรโคตรเตี้ย เอาไม่เบียร์ละไม่ดี ยาโอโตโมนะครับพระผู้อายุวันหนึ่งยาป่าให้เป็น แต่เจ๊ลองได้ก็เจ๊อย่างเดียว ผมเชื่อว่าแม่เป็นไม่ว่าเจ๊ปีปีนะ แต่ว่าได้ละเดียววัน
เทนี้
ยัง
เทนี้เอาไปได้
อ่ายังมีคนหนึ่งวันไปไปเยี่ยม ไปเยี่ยมบ้านกันมานะถ้าไปเยี่ยมคนนะ นะเอ็นคนไหนเอ็นคนนะ ผมยกร่องมือกันนะ ไปเยี่ยมคนนะ ก็เป็นอะไรที่บ้างไปเยี่ยมกันนะกันคนเดียว แค่ไหนได้เองแต่ได้ ที่ที่ประกอบจริง คือเนี่ยครับพี่น้องมาจากมองไม่เห็นป่ะ เมื่อคนมาคนมันเกี่ยวกับเราแบบ เพราะว่าก็ไม่ได้เขากินอยู่แล้วแต่เรามีป้องดีดี อ่ามันป้องมันป้องเดียวนึกไปเนี่ยมันป้องกินมันป้องว่างเนี่ยมันตอน บางเดินกันกินบางมายาผมไปใกล้จะตัวมายาเดียว ยังยังยังรองตองที่ใกล้อ่ะพยานตรงนี้เดี๋ยวใต้ห้องมาโดนนี่ ที่ใจคนช่วย
ไอ้เด็ก
ไอ้เด็กก็อยู่นี่เด็กปีนนั่งอยู่ เด็กไหม เด็กไปอีกนักแต่ยังเพื่อ คนอายุน้อยพี่ มีรัก มีรัก มีรักที่ดี ซึ่งพวกเราหลวงนะ โตยง มั่น เด็กผู้ใหญ่ประธานเนี่ย จากนั้น ผมนะผมไม่เงี้ยจำ ก็เปิดวันใจนึกว่าผมจริงๆนะครับ ยึดแล้วแต่ว่า พอได้ได้ตรงลงมาได้หลา จริงๆผมอยากยึดอยากปักแล้วครับเพราะว่าผม ทำไมเราต้องผมผมอะไรตรงนี้นะผมไม่มีเมียมันว่าต้องแต่แต่ว่าพอเห็นพอเห็นน้องจงบ้างนี่แบบเพราะความที่ว่าเป็นความที่ว่ารักในเรื่องของกิจกรรมเนี่ยไอ้เรื่องที่เป็นประโยชน์กับชุมชนไอ้เรื่องที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องเนี่ย ผมว่ากิจกรรมนี้วันนี้ผมไปรถหลังคุ้มมาครับ ที่วันลงในแม่นอนแบบได้รับ ได้วันครับ ได้วันได้รับ อาจารย์ตัดแค่โครงการจงเป็นคนบริหารจัดการที่ดีผมเป็นคนประสาน ได้วันครับว่ามีลงตัวยังไม่ลงตัวที่แต่เชื่อมั่นก็คือว่า เอ ที พี ติดพลาดประเด็น นะเราสร้างบาทที่เกิดได้เป็นแว่น แว่นในกลุ่มเลยนะ ว่าเราจ้างมาเอ ที พีไปแต่คนที่เล็กไปเลย เสื้อประชุมที่ในโครงการทำเบาผมรอตานต้องใช้งานจัดตัวครับเลยก็ไปเลยเลือกกระดองเพชรเลือกกระดองเพชรไปทำโปรได้ทำโปรได้เล็กน้อยมาที่องค์งานก็ได้ นี่ผู้วงโพ เวียนปักมาคิดร่มบางชาติก็ได้ที่ปักที่เกิดได้ นะไอ้ตรงเดียวมาก ผมเชื่อก็คือว่าครับ
ก็อยากเปิดประ
คุณ
ครับ
ต้องจะ
เอากลุ่มน้องใช่ไหมกลุ่มน้องอ่าคนใช่ไหม
นะ ครับ
ครับครับ
อย่างเก่งเลย
การเชียร์แล้วเพื่อนแบบนั้นอะไรก็นึกไม่ได้เลยเดี๋ยวก็มันพี่ไม่เอาเลยแต่นึกไม่ได้ไม่อยากไม่เอาก็ไม่เนี่ยอยาก
มานะ เพราะว่าเด็กได้วะ เด็กได้เลย
ไปก็ได้ได้เลย
เออ เออ
นะ
เด็กได้เนี่ยได้ไปตั้งแต่เกิด
ดังนั้นเดี๋ยวได้เนี่ย เออดังนั้นเดี๋ยวได้
เกี่ยวกับที่
อ่าเชียร์ไปแรกคนเดียวพี่คุณอาวุธไปอาวุธนะ ผมผมได้มาที่นี่นะเมื่อเวลาที่พุ่งเราแต่ผม ผมอยากบอกว่า ชมอย่างนี้ มันอย่างนี้นะต่อไปพวกเรานี่กับ อยากเลยนะตรงเดียววันนี้มาต้องชุดมามาจากกรุงเทพพวกแบบ พวกเราถึง มามาเอ็นมาเอ็นมาเอ็นมามาตีเนี่ย น้องมาเรื่องแบบว่า มาจากน้องต้องกินแรกนะ พวกเราจะย่าอย่างตรงนาเดินนะ ย่าอย่างได้ตุ้มมาตรงนาเดินไม่ได้เนี่ยข้าคือมาบอย แรกต้องวัดมีค่าอ่าต้องมีหางเสียงต้องบอกว่า ต่างอันก็ใช่แล้วค่ะอ่า และเป็นบ้านที่มีเอ๊ะแล้วเราน้องนั่น ต่างแย่งกับคนอะไรได้นะ แย่งที่คือคนไปโทษที่กระจาย นะที่น้องคงคงคงช่วยกันคืออย่างน้อยต่อไปที่ต้องมีคนประจำชวนเขา แล้วก็ที่ที่สร้างรับเพื่อนนะผู้บานก็มีอะไรบ้างมาจริงนะ นะการนี้มามาผู้บานผู้ได้มากันเดี๋ยวให้แค่บอกว่า เดี๋ยวที่วันนี้นะมันกับนะ สร้างรอยบางที่ปีเราจัดดังเลยไหมอะไร ดังไป ดังมันค่อยว่างกว้างกับพอดังบูมหมู่เดียวก็จบ พอเราที่กิจกรรมมาได้มาลงรักนะครับ ไม่เนี่ยได้มา support มาได้มาเสริมมานุ่น บางมีกิจกรรมดีๆมันก็หลงจงนี่กับเอทีวีมันเขาใจบุรีนี่กับเป็นกิจกรรมดีๆเป็นสุดยอดมากเลย นะมาเสริมตรงนี้นะครับแก้ในว่ากระแส สามร้อยกันที่ปีมันตกเลยนี่ครับพอกระแสเอทีวีมาขึ้นมาชุดที่มันก็ขึ้นผมอะไร เรือกระดงมาปุ๊บตีมาผมขึ้นมานะครับ ต่อไปมีเป็นคาเฟ่เป็นคาเฟ่แบบมีตลาดตุ่นชุนมาเนี่ย ผมยังว่าบอกทักโลตักมากกระดาษไปใต้ไม่รู้
เจ้าตัวของปัตตานี
อ่านุ่งไปแบบนี้มานะ ไม่ต้องพูดดิต้องพูดกันดิอ่า ต้องพูดเลยแบบนี้ อ่าหนังเทียบเออหนังเทียบคือพ่อโลน อ่า ได้เทียบแล้วได้อ่าเป็นมามาปัตตานีลูก อ่าก็มาเกทีวีพอเอทีวีท่านก็ ไปก้าวบางจ้าพอบางจ้าเช็คเข้าไป เรื่องกระต้องติดตาเป้ามามาทั้งหกต้อย เนี่ยมันเป็นแบบนี้ครับที่ผมบอกว่าพยายามเชื่อมนะครับกิจกรรมแบบนี้ต้องมีก่อนแล้วเนี่ยพวกเราที่พูดถึงในเปรียบ ได้เปรียบสร้างรายการที่ปีจัดเปรียบผ่านหมดจัดเปรียบไปแล้ว ตัวรู้ได้ครับ พอที่โรงการนี้ผมนั่งติดตกกันยาวปีจัดตาว มันก็เป็นอันนี้ พอที่กิจกรรมเอจีที่มันทุกมันเนี่ยนะครับมันจะเรียนการแก้ไปเลยโอ้ยุคตลาดจะเป็นอินเตอร์ไปเนี่ยนะครับมี โอเอ มีเด็กว่าความงามมันก็มี มันก็การใช้มันก็ดันไปเลยดันไปเลยเนี่ยคือมันจะไม่ตกลงมันเปลี่ยนไปผลขึ้นเปิดขึ้นนี่คือผลประโยชน์ที่เกิดกับชุมชนนะ ผมผมจะมั่นเลยว่าโครงการนี้แบบที่จะต้องมีอย่างนั้นตามที่ครับอย่างดีมากเป็นตัวที่ แล้วเจียวพ้องนะ โครงการนี้มันก็แย่กว่าเลยปฏิลานอยู่เป็นเลย เป็นเปลี่ยนตัวให้พร้อม พวกเราจับมือไงมันไอ้แน่ เลยการยึดไปลงลงกันนะครับผมเชื่อมั่นเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์มันจะเกิดมาพวกเราต่างเพศนะ พวกนี้ ผมคิดผมว่าไอ้ได้ก็ได้เป็นประโยชน์กับชาวบ้านคนนี้มันจงคิดคนนั้นคนใดคิดกันนะแต่พวกการเคลื่อนเต็มที่ไปครับจะก้าวไปถึงตัวเลยไปช่วยเต็มที่เลยนะเมื่อจงคิด ผู้ใหญ่เริ่มผมเริ่มมัดเริ่ม ที่เราเป็นเป็นบ้านรักไม้เป็นกำแพงไม้ ผมเชื่อมั่นเลยเป็นว่า ใจบุรีเราจะบอกพื้นที่ของผู้นี้คนนี้ แต่ทุกวันนี้เป็นตำนานเดียวกัน นะผมเชื่อมั่นในตัวของพวกเรา ผมเชื่อมั่นในตัวผู้นำนะในสิ่งที่มันทุกคนคือพวกพวกจนมันปีกับดีลูกนี้ ผมเชื่อว่า พวกตึงในนั้นเป็นตั้งในพวกเราได้เดิน นะเป็นเองรู้นะพวกเราตั้งพวกเราไปข้างหน้าว่าไปได้ไปตั้งร้านมันดีเลยไอ้ดีเลย นะครับพวกเราไปเรียนที่เราไม่เลิกมาเลยล้างเรียน เราก็ลบมาเลยพวกตึงเลย เราก็ต้องมาจัดว่าเราเปิดว่า คนได้มีศักยภาพคนได้มี อีกข้อ มีอะไรในการได้บ้างเราก็ต้องมาหาคนเดิน เราไปเอาผู้ดังมา เราก็ไม่เอาเลยครับเราต้องเอาผู้ตึงมามาเป็นใต้เราเลยเราต้องเอาผู้ตึงมา มาได้ห้อง มาให้แบบเกิดได้ได้ผู้ตึงมาจริงไหม เอาจริงต้องพูดกันเลยอ่า ก็ได้จากเทป ต้องแบบนี้แล้วพวกเรา แต่งมาแล้วพอ ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวผมจะมาถึงก็มาเดี๋ยวขอบคุณมากับ
ผมก็ระยะนี้ครับก็ระยะ คือได้การคุยกับท่านจอมนะนะ ว่า จะมีกิจกรรมมันว่ามันเป็นโครงการเพื่อเราเที่ยวเที่ยว ตาม วัดพระ แต่พวกมีความคิดว่าที่ชีวิตต้องคนนึงเรามี ชีวิตต้องคนไทยเราเล็กๆมากคือการทำเรื่อง การเต้นช่วงมาหน้าแต่ ได้รู้ว่าการเด็กของไอ้ ตัวเลย คือหมายความว่า เกมมัน ซึ่งเรามันติดเรื่องของไฟ ตอนนี้เป็นทางไรมีมากกว่าหมากันเราเปลี่ยนไปกันหมายเริ่มจากไฟหมาย เรากำหนดเป็นทางหรือ เปิดไปตามนั้นจะซึ่งรุ่นไฟเราป้าหลักตรงเดียวไปเวลาไฟมาอะไรมาเราจะร่วมกัน
เป็นโย
แต่ว่า
โยเนี่ยแป๊ะเดียวนะ
อ่านั่นแหละ
โยเนี่ยแป๊ะเดียว
แต่ว่า ตรงเดียวจึงกระที่ด้วย หลักว่าหมดหน้าขอร้อยพวกข้ามันได้ก็วางกันไว้ นะ จะกำนึงเลย แล้วก็ว่ากันที่บอก
ไอเบียร์